สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับลีกเอิงฝรั่งเศสล็องส์จะเปิดบ้านเจอกับแบรสต์ล็องเนี่ยมีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะเลออาฟมา สองหนึ่ง นะครับปีเอแซดกุนซือก็มีมาแลงซาครับคุมเกมรับตรงกลางอาเดียนโทมัสสันแนวรุกก็นำโดยฟลยองโตวังนะครับเวสลีย์ซาอิดกองหน้าเป็นรายานโฟฟาน่านัดที่แล้วก็ยิงได้นะครับเจอกับแบลสมีแค่แต้มเดียวครับจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกแพ้ตูลูสมาศูนย์ต่อสองครับเอริกรอยก็มีเลอคาร์ดินัลนะครับคุมเกมรับตรงกลางก็คาร์มอลี่ดุมเบียครับลิสเมอูนารุกก็นำโดยมาม่าเบลเดโรแมงเดลคาสตินโยนะครับเจอกันล่าสุดฤดูกาลที่แล้วนี่ล็องเอาชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมล็องเป็นต่อนะครับน่าสนใจครับแม้ว่าจะปล่อยเอ่อเอาง่ายๆไปหลายตัวเหมือนกันแต่ว่าตัวที่มีก็ทำได้ดีนะครับกระแสต่างประเทศยังไหลล็องครับพี่เจนมองว่า head to head ก็ข่มด้วยนะครับวัดใจล็องดีกว่าครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์ล็องเป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ